สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเอเชียค่ะในช่วงเที่ยวรอบมอค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะเขามีการจัดกิจกรรม DPU GAME นะคะทุกคนซึ่งเป็นงานกีฬาสีของมหาลัยนั่นเองค่ะ ซึ่งแอบบอกเลยนะคะว่าขบวนพาเหรดเนี่ยแอบเห็นมาว่าคือยิ่งใหญ่มากค่ะทุกคนแต่ละคนเนี่ยแต่งตัวแบบจัดเต็มมากค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะยิ่งใหญ่สมชื่อไหมนะคะแล้วกิจกรรมอื่นๆเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาถามพี่เขากันเลยว่าพี่มาจากคณะอะไรคะ
มาจากวิทยาลัยการพัฒนาและฝึกอบรมด้านการบินค่ะ
ปกติแล้วคณะนี้เนี่ยมีแบบการเรียนยากไหมคะ
แค่มีความมั่นใจเท่านั้นค่ะ เพราะว่าคณะเรานะคะจะเริ่มสอนตั้งแต่ปูพื้นฐานเลยค่ะ
ถ้าสมมติมีน้องๆคนไหนเนี่ยที่อยากจะเข้ามาเรียนนะคะคือมีอะไรอยากจะแนะนำไหม
เตรียมใจค่ะ ดูปากน้องเมย์นะคะ เตรียมใจค่ะ
เตรียมใจเจอกับเรื่องดีๆ
แน่นอนค่ะ เพราะว่าอาจารย์ก็ใจดี อาจารย์สวยรุ่นพี่น่ารักเนี่ย มีแต่คนเรียนเก่งๆ คัดหน้าตาทั้งนั้นแล้วนะคะ เรียนจบมีงานทำชัวร์ๆค่ะ
โอเคไม่งอกันเลยทีเดียวคือวันนี้เนี่ยพกความมั่นใจมาแบบกี่เปอร์เซ็นต์
100นะคะ ให้ 1,000 เลยค่ะ
ทุกคนคะมาอยู่กับพี่กลุ่มต่อไปกันแล้วคือมาอยู่ตรงนี้เหมือนหลุดมาแบบอีกโลกหนึ่งเลยพี่มาจากคณะอะไรคะ
สวัสดีครับ มาจากคณะ Creative Design and Entertainment Technology ครับ หรือชื่อง่ายๆคือแอนนั่นเอง
ปกติคณะนี้เนี่ยเรียนยากไหม
สำหรับคนที่ชอบการทำเกม หรือว่าการทำแอนิเมชันเนี่ย เรียกว่าตอบโจทย์มาก ๆ เลยครับ
วันนี้เนี่ยพกความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์
เรียกว่าถ้ามีร้อยก็มีล้านนะครับ แอนตัวน้อยๆอะเนาะเออเป็นมดแต่ก็แบบกัดเจ็บนะครับ
นี่ หมดยักษ์หรือเปล่าโอเค พี่มาจากคณะอะไรคะ
คณะศิลปศาสตร์ค่ะ
แล้วถ้าสมมติมีน้องๆเนี่ยที่อยากแบบเข้ามาเรียนมีอะไรอยากจะแนะนำไหม
สิ่งแรกสิ่งที่เราต้องมีคือพื้นฐาน แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรที่นี่เรามีพร้อมทั้งอาจารย์ และก็รุ่นพี่ที่ให้คำแนะนำอยู่เสมอ ไม่ต้องห่วง
แล้วคือถามมาทุกคณะแล้วว่าแบบมีอะไรอยากจะบอกแบบสีอื่นไหมอะไรเงี้ย
เราไม่ได้เน้นความเท่ เราเน้นเข้าร่วมค่ะ
<laughs> หนึ่งเข้าร่วมไม่หนึ่งเข้ารอบหรอ
อย่าเลยแข่งเหนื่อย
มาคุยกับพี่คณะต่อไปกันเลยค่ะพี่มาจากคณะอะไรคะ
มาจากคณะรัฐประศาสนศาสตร์นะครับ
ปกติคณะนี้เนี่ยเรียนยากไหม
ก็ไม่ยากไม่ง่ายครับ เรียนเกี่ยวกับนโยบายภาครัฐ หรือว่าการบริหารงานภาครัฐอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหชุดวันนี้ก็คือแบบว่าเห็นแต่ไกลก็คือแอบตกใจนิดนึงวันนี้พกความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์
99.9 ครับ
เหลือไว้ทำไมอีกนิดนึง
เหลือไว้เผื่อน้องเป็นลม
อ๋อโอเคมีอะไรอยากจะพูดถึงแบบสีอื่นไหมอะไรเงี้ยเพราะเขาแบบข่มกันมาเยอะแยะแล้ว
ก็ไม่มีอะไรต้องกลัวครับ ก็เป็นผู้นำครับ
โอเคค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะทุกคนคะตอนนี้นะคะพี่ๆเขาแบบเตรียมเดินขบวนพาเหรดกันแล้วงั้นเราไม่รอช้าค่ะเดี๋ยวเราส่งเพื่อนๆเนี่ยไปดูภาพบรรยากาศขบวนพาเหรดกันเลยค่ะไปเลย ก่อนอื่นถามชื่อก่อนพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อกายครับผม
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้างคะ
มันก็ร้อนเหมือนกันนะตอนนี้
สูงมากจริงๆอ่ะพี่อยู่คณะอะไรปีอะไรแล้ว
คณะนิเทศศาสตร์ปี 2 ครับผม
มีอะไรอยากจะแนะนำน้องๆไหมถ้าน้องๆอยากจะเข้ามาเรียนแบบมีอะไรอยากจะแนะนำไหม
คณะนิเทศผมเนี่ยมันมีหลายสาขาเนาะมีเกี่ยวกับสื่อออนไลน์การแสดงแล้วก็การตลาดอย่างนี้แล้วก็ดูว่าเราชอบแนวไหน
ถามก่อนว่าปกติเวลาเลิกเรียนแล้วเนี่ยมีร้านเด็ดๆแถวมอไหมที่ชอบไปบ่อย
ๆส่วนใหญ่จะอยู่ที่มอมากกว่าครับอยู่นี่ลงยิมเลิกเรียนจะเล่นกีฬาครับ
ถ้าอยากเจอก็ต้องมาเรียนที่นี่โอเคค่ะสุดท้ายให้เปิดวาร์ปเลย
Instagram นะครับผม G_G ครับ underscore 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 G underscore G ครับ
ไปพิมพ์กันให้ถูกนะคะทุกคน
มันเหมือนรูปหน้ายิ้ม
บ๊ายบายก้อนหน่อย เดี๋ยวเรามาคุยกับพี่คนต่อไปกันเลยนะคะเหมือนแบบแต่งตัวมาด้วยกันปะวันนี้ก่อนจะถามชื่อก่อนชื่ออะไรคะ
พลอยค่ะ ชื่อไอแลนด์ค่ะ
อยู่คณะอะไร
นิเทศศาสตร์ภาพยนตร์ค่ะปีหนึ่งค่ะ คณะนิเทศศาสตร์สาขาภาพยนตร์อยู่ปีหนึ่งค่ะ
หลังเลิกเรียนเนี่ยมีร้านโปรดร้านแบบประจำไหมที่ไปบ่อยๆเลยแนะนำหน่อย
ก๋วยเตี๋ยวไก่ในมออร่อยมากค่ะ
อยากกินต้องเข้ามาเรียนที่นี่เลยสุดท้ายอยากให้บอกข้อดีของการมีแฟนเป็นเด็กธุรกิจบัณฑิตหน่อยว่าแบบมีข้อดียังไงบ้างขายของหน่อย
ก็จะได้คบแบบพวกหนู
นี่ ก็จะได้แฟนน่ารักน่ารักแบบนี้อะให้เปิดวาร์ปหน่อยเผื่อแบบใครอยากทำความรู้จัก
IG ชื่อ WRPLOY WR Ploy ค่ะ _ICELAND ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ก่อนอื่นถามชื่อก่อนพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อฮอนค่ะสาขาภาพยนตร์ค่ะ
อยู่ปีอะไรแล้ว
ปีหนึ่งค่ะ
ปกติแล้วคณะนี้เนี่ยเรียนยากไหม
ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ค่ะก็เน้นแบบพวกถ่ายภาพค่ะเพราะตอนนี้ยังปีหนึ่งอยู่ก็ยังง่ายๆอยู่
เวลาหลังเลิกเรียนเนี่ยชอบไปร้านไหนไหมมีร้านแบบเด็ดๆร้านประจำไหม
ร้านยำหน้ามอค่ะ
แซ่บปะ
แซ่บ
โอเคต้องไปสุดท้ายนี้ให้เปิดวาร์ปเลย
IG นะคะ PCHRIN ค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับพี่คนต่อไปกันเลยโอ้โหยืนอยู่ตรงนี้คือแบบทำตัวไม่ถูกแล้วถามชื่อก่อน
พี่ครับ
อยู่ปีอะไรคณะอะไรคะ
ปี3คณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ
อุ้ยคณะนี้น่าจะเรียนยากเรียนยากไหม
ก็พอได้ครับพอได้
แล้วถ้าสมมติมีน้องๆอยากจะเข้ามาเรียนเนี่ยมีอะไรอยากจะแนะนำไหม
ก็ให้เต็มตัวมาทำการบ้านมาดีๆครับเพราะว่าคณะนี้ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ
แล้วถ้าสมมติมีน้องๆสาวๆอย่างเงี้ยอยากจะเข้ามาเนี่ยจะมีพี่คอยให้คำแนะนำไหมคะ
มีครับอย่างเช่นพี่ก็ได้นะครับ
ต้องเข้ามาเรียนแล้วต้องเข้ามาเรียนกันเยอะๆเลยให้บอกข้อดีของการมีแฟนเป็นเด็กธุรกิจบัณฑิตหน่อย
เรียบร้อยครับเรียนเก่ง
เรียบร้อยพูดน้อยอันนี้
ใช่เรียบร้อยพูดน้อยครับ
เปิดวาร์ปเลย
P0096 ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่คนต่อไปกันเลยโหคือแต่งตัวแบบจี๊ดจ๊าดมากพูดเลยอ่ะก่อนอื่นถามชื่อก่อนชื่ออะไรคะ
ชื่อหมวยค่ะ ชื่อยาหยีค่ะ
อ่ะอยู่ปีอะไรคณะอะไรแล้ว
เพิ่งอยู่ปีหนึ่งค่ะ คณะบริหารธุรกิจสาขาระหว่างประเทศค่ะ
แล้วถ้าสมมติมีน้องๆเนี่ยอยากจะเข้ามาเรียนมีอะไรอยากจะแนะนำน้องๆไหม
ข้าวมันไก่อร่อยมากค่ะ ซอย 8ข้าวมันไก่เลเวอร์คุณบอยข้าวมันไก่ซอย 8 ค่ะ
สุดท้ายนี้ให้เปิดวาร์ปเลย
MUAY 6ตัว _I ค่ะ
Y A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  ขีดขีดขีด
วอนพิมพ์ให้ถูก อ่ะทุกคนคะแล้วข้างหลังของเรานะคะ คือโชว์เปิดของชมรมเชียร์ลีดเดอร์ค่ะ ของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะทุกคนอ่ะงั้นเราไม่รอช้านะคะ เราส่งเพื่อนๆไปดูโชว์กันเลย วันนี้นะคะทุกคนคือแบบสนุกมากเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราได้มาดูบรรยากาศนะคะ ของขบวนพาเหรดของงานกีฬาสีของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะ ทุกคนแล้วก็ได้ดูโชว์ต่างๆด้วยนะคะ พี่ๆเขาก็คือแบบใส่แรงกันแบบสุดๆไปเลยนะอ่ะแล้วคราวหน้านะคะ ในช่วงเที่ยวรอบมอของเราเนี่ยจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่มอไหนอีกเนี่ยต้องรอติดตามกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย